สวัสดีครับตอนนี้ทำเมนูอะไรครับ
ไก่ทอดครับ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ หมูทอดโอ้โหน่ากินจังเลย ผักทำไมฮะทำอะไรฮะ เอาไปล้างโอ้
พ่อครัวใหญ่นะเนี่ยไอ้เป๊กคุณนี่
โหนี่กำลังทำปลากระป๋องครับ
ยำปลากระป๋องนะเนี่ย
เป็นไงครับพอครับปีเทสหน่อยครับปลากระป๋องเป็นไงครับ
เลยคะ
เป็นไงบ้างครับปลากระป๋องหนึ่ง สองสามโอเคครับ
จะเล่นชิงช้าไปทำไป
ผมยำปลากระป๋องนะครับ แน่นอนครับ
แล้วก็แล้วก็หั่นตะไคร้ใส่นิด
ฝั่งโน้นก็ ทอดไข่ ทอดไข่ฝีมือคุณชายนะครับโอ้โหดูหน้าคนทอดเป็นไง เป็นเป็นไงคนทอดโอ้โห ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เอานั่งลงหน่อยลูก
นั่งหน่อยนั่งหน่อย
พี่ฟุกนั่งลงหน่อย
เด็กก็หั่นอย่างกับเนื้อ
โอเค
เดินออกเลยนะ
โอ้
ไก่อาหารเอาอีกนี่คือที่ใหญ่ไปแล้วนะ
น่ากินจัง ดูต่อครับมาดูอีกหนึ่งโม ไฟแรงครับ
เออไฟมันแรง
ไม่ไม่ไอเบี้ยไอเบี้ยใครจะกล้าจับกระทะวะ เป็นอะไรกันวะ
ใส่เข้าไปอีก
มึงมาจับดิมันร้อน
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ใส่เลยใส่เลยน้อง ใครไม่กล้าจับความกล้าหน่อยอ้าวทำไมไฟมันลุกแล้วนะ ใครจะกล้าจับมาได้ กูก็บอกแล้วใครจะกล้าจับคนอยากคน
เกี่ยวว่า
รสชาติถูกใจลืมมันทำไมไปเลยครับเอาเลยครับวันนี้บรรเลงแล้ว เรามาดูอีกหนึ่งอีกหนึ่งหมู่ที่ เป็นไงครับของผัก
ไม่ใช่ไข่เจียวค่ะไข่ไข่
อันนี้ไข่อะไรครับ
ไข่ขยี้ค่ะ
อันนี้ผักอะไร อันนี้ผักอะไร อันนี้ทำอะไรครับผมกำลังทำอะไรครับ
อันไหนอะฮะ ยำปลากระป๋อง
โอเคโอเค
สองกระป๋องก็อุ้ยอันนี้ปลาชิ้นใหญ่โอ้พอแล้วพอแล้วเราคือผู้โชคดี
ดูไก่ตั้งเยอะ
ถ้าเขาได้ชิ้นใหญ่กว่าเราล่ะ พอไหมสองกระป๋อง หมดแรงก็แรง
เอาไก่ทอดต่อไก่ทอดต่อ
ไก่ล้างน้ำอยู่เลยค่ะ
ผัดกะเพราต่อไปผัดกะเพรา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่ครับอันนี้ทำอะไรครับ ยำปลากระป๋อง
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ ก็บรรยากาศในการทำสูทกรรมนะครับสูทกรรมของเด็กๆลูกเสือเนตรนารีสามัญ นะครับอ่า อันนี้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 ทำอะไรครับผม อ๋อใส่ใบกะเพรายังฮะ ยังไงนะอ่ะ โอ้โหดูครับน่ากินนะเด็กๆทำ
ไม่
เป็นเรียบร้อยนะครับ
นะครับคุณเรียนครับ
เอาละครับจะใส่ใบกะเพราแล้วตอนนี้ ใส่เลยครับใส่เลยครับ อ้าวไป อ้าวเรียบร้อยเลยทีนี้ โอ้โหนะครับสีสันสีสันสดใส ก็ในซีซั่นนี้นะในการ ทำสูทกรรมนะครับก็เป็นความสนุกสนานของลูกเสือได้ฝึกทักษะนะครับในการทำประกอบ ชาวค่ายนะครับก็บางคนก็ไม่เคยทำ นะครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับวันนี้ก็ได้มาทำที่โรงเรียนนครราชนะครับมีวิชาสูทกรรมนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือตัวเองนะครับทางด้านลูกเสือนะครับตอนนี้คุณครูก็ พยายามทำนะครับช่วยตัวเองนะครับ อันนี้หมูนี้จะลงไก่แล้วตอนนี้ น้ำมันนาทีครับผมไก่ลงได้เลยครับตอนนี้
เร็วๆสิ
เอาละครับตอนนี้เป็นการลงไก่ของหมูนี้ครับ ก็ยังกล้ากลัวนะเด็กๆอ่า เออนะครับ ไฟนี่ก็คือใช้ได้นะครับกำลังไฟ คุณครูก็รอลุ้นนะครับว่าจะได้กินกันดีไหม คือ ไก่ชิ้นเดียวนี่อิ่มกันทั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว ให้มันสุกก่อนปรุงรสก่อน
โอ้หนูเคยทำแต่ว่าค่ะแต่ว่า
เขาก็จะปล่อยให้เล่นได้เลยไม่ใช่เหรอ
ก็เป็นความสนุกสนานของเด็กๆนะครับ ที่จะได้ทำธุรกรรมกัน คือปลากระป๋องครับปลากระป๋อง รสชาติถูกใจครับ แต่อนามัยนี่ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็อาจจะ มีกันบ้างครับตอนนี้ อร่อยรสชาตินะครับ เข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้นี่เองนะฮะแต่ไม่ล้างมือนะฮะ นี่บรรยากาศสำรองสำรองมาสังเกตการณ์นะสำรองลูกสำรองเป็นไงครับสวัสดีครับคุณ อมรเทพนะ คุณอมรเทพรู้สึกไงฮะตอนนี้ อยากทำแบบพี่เขาไหม ฮะ อมรเทพก็มาสังเกตนะครับเพราะว่าได้กินไก่ ได้กินไก่ก็มายืนดู แล้วก็ แลบเลย สูทกรรม